สวัสดีครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับการรีวิวรถยนต์นะครับ ตัว Ford Everest นะครับ อันนี้เรามาจากคลิปที่แล้วเรารีวิวไปเพื่อดูความเรียบร้อยไปเมื่อ สาม คันที่ผ่านมานะครับ อันนี้เรามาเจาะจงทีละคันนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยครับ คันนี้เป็นตัว Ford Everest Titanium Plus นะครับ จำหน่ายราคาอยู่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็เราตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากกระจังด้านหน้าเลย คันนี้เราเปลี่ยนกระจังด้านหน้าใหม่เป็นทรงแรปเตอร์นะครับ แต่เราทำสีเป็นขาวดำ two-tone นะครับ ตรงนี้ตรงตัวอักษร เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวอะคริลิกเป็นสีดำนะครับ ชุดครอบรวมทั้งหมดทั้งคันนะครับ เป็นดำด้านนะครับ แล้วก็กันชนด้านล่างจากสีบรอนซ์เงินจากโรงงานเราทำเป็นสีดำด้านเลยครับ เพิ่มความดุของตัวรถนะครับ แล้วก็คิ้วล้อสามนิ้วครับ คิ้วล้อสามนิ้วดำด้านนะครับ แล้วก็ใส่แม็กฟูเอลยาง บี เอฟ ขอบยี่สิบนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ เป็นของแท้นะครับ ชุดครอบรวมคิ้วกันศาสตร์แล้วก็แรปหลังคาครึ่งคันนะครับ เป็นแบบดำด้าน นี่ครับ งานแรปของเราได้คุณภาพนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ ตรงนี้มีประกันนะครับผม ท่อไอเสีย เอช เค เอส นี่ อธิบายอย่างนี้นะครับ บางรุ่นที่ใส่ชุดแต่งวิกเตอร์นะครับ จะไม่สามารถใส่ท่อ เอช เค เอส ได้นะครับ เพราะว่าตัวท่อเนี่ยมันจะไม่พ้นตัวสเกิร์ตด้านล่างนะครับ ก็ เอช เค เอส เขาจะมีท่อหลอกอยู่สองท่ออยู่แล้วด้านหลัง ถ้าเกิดว่าลูกค้าบางคนที่เน้นชอบความแบบอ่าอเมริกันนะครับ แบบว่าแบบดิบๆก็แต่งประมาณนี้ จะดูสวยงามครับ ตรงนี้ ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟแต่ง แอล อี ดี นะครับ ทั้งชายล่างด้านบนทั้งหมดเลย นี่ครับ เดี๋ยวผมลองเปิดไฟเลี้ยวดูดีฝ่าว่าเป็นยังไงอ่า ประมาณนี้ สวยเหมือนกันนะครับ แต่อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ต้องลองรับได้กับเรื่องวารันตีนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไฟเลี้ยวแบบวิ่ง นี่ครับ หนึ่งห้าเก้าเก้านี่ครับ รอบๆ ลองปิดไฟก่อนครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ อ่า ผมนี่ครับ เป็นตัวดำด้ายแดง ครับ สครับเพจ ชุดแต่งที่เห็นที่ผมรีวิวไปนะครับ ผมแถมให้ฟรีทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ แถมให้ฟรีทั้งหมดเลย รอบคันนะครับ ตรงนี้ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ พูดคุยเรื่องโปรโมชั่นนะครับ ได้หมดทุกอย่างลองดูครับว่าชอบแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลองดูรอบๆอีกทีหนึ่ง นี่ครับ แต่งสไตล์ อเมริกันแบบว่าแนวดิบๆดุๆนะครับ ใส่ด้วยยาง บี เอฟ แล้วก็ล้อ Fuel ท่อ เอช เค เอส ชุดแต่งทั้งหมดนี้ผมแถมให้ฟรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟทั้งหมดก็แถมให้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ ส่วนลดพิเศษแบบไหนยังไง มีงบให้บริหารเรื่องชุดแต่ง ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่ไหนของประเทศไทยผมมีบริการไปส่งถึงที่ครับ ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ ส่งให้ฟรี นี่ครับ เรื่องการตกแต่งเอเวอเรสต์ไว้ใจผมได้นะครับ ตรงนี้ครับ เราตกแต่งให้เป็นในสไตล์ของคุณที่คุณต้องการได้เลยนะครับ ปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์อะไรมีหมดนะครับ ไม่ว่าจะ turn รถ ทุกรูปแบบครับ ได้หมด ให้มันง่ายจบในที่เดียวครับ ตรงนี้ หลักๆประมาณนี้นะครับผมวันนี้ลูกค้ามารับรถที่โชว์รูมแล้วนะครับ มาจากจังหวัดกระบี่นะครับ ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่ไว้ใจให้ผมดูแลนะครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า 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 ศูนย์ นะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในใน YouTube อีกทีหนึ่งเรื่องเบอร์โทรนะครับ ตรงนี้วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ขาดตกบกพร่องประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ